สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาเลาะใส่เบ็ดครับผมกับเหยื่อแมงกะช่อนคือเก่าเขาล่ะครับผม ก็ จริงๆอะผมตั้งใจว่าจะไปใส่ห้วยปลาไผ่เนาะครับพี่น้องแต่ว่า <laughs> มีคนใส่แล้ว <laughs> มีคนใส่อยู่ครับผมมันกำลังใส่อยู่มันใส่เหยื่อปู ก็ เห็นผมใส่ได้มือนั้นเพิ่นอยู่หน้าแถวนั้นมันก็เลยใส่เลยครับพี่น้อง ก็ ใส่เกิดเพิ่นใส่แล้ว ก็บ่ใส่ครับพี่น้องเขาก็มาหาใส่หนองใหม่ เบิ่งกันครับว่าหนองนี่เขาเคยมาใส่โดนแล้วปลามันตอนเอาเหยื่อใส่เดือนมาใส่เนาะปลา คอน้อยตัวทออยู่มือ <laughs> รอบนั้นได้ปลาไหลกับปลาคอน้อยปลา บ่ใหญ่รอบนั้นแต่ว่า เหยื่อแมลงเฮาเนี่ยก็อาจสิได้ตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวเฮาสิไปใส่น้ำมูนี่แหละครับ หมายรอบนี้ส่วนใหญ่นอกๆนี่เพิ่นสิย่ำ สอนไม่กี่เต่าแมงดามัน หมายมันสิแตกครับก็อาจสิ เลาะๆลงไปในป่าผือพุ่นละ <laughs> ตั้งใจไปใส่ห้วยปลาไผ่อะมีคนใส่ไก่เพิ่นใส่เนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาหาหม่องใส่ไหมบ่เป็นหยังก็มาหมายนี่ลองเบิ่ง แต่ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแล้วเด้ครับแต่ว่าแดดช่วงนี้แดดแก่อีหลี <laughs> ผมอาจสิลงใส่เลยครับเพราะว่า มันสิใส่ยากจังหน่อยมันหกอาจสิต้องได้ถางนะ ไปครับผมลุยกันครับใส่เบ็ดกันครับ ใจใส่ไม้หนึ่งไม่ได้ใส่ไม้หนึ่งพี่น้องเอ้ย บอกแล้วมันสิแตกไม้ <laughs> เหยื่อผมคือส่งเหี่ยวๆแหละพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนหลายเหยื่อบ่ค่อยอันนี้ปานใดเว้ย ไม้นี่บ่ค่อยแน่ใจปานใดนะพี่น้อง ปลาใหญ่บ่ คือบ่เห็นตีต่ำๆ <laughs> เหยื่อผมตายเบิดพี่น้อง เหยื่อบ่ค่อยดิ้นปานใด เหยื่อดิ้นบ่ดีปานใด อากาศมันร้อนครับพี่น้อง เหยื่อยำไว้แต่เช้า บ่ค่อยดิ้นเลย โอ้ย <laughs> เดี๋ยวผมเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนอีหลีครับ ยามมื้อเช้าเย็น <laughs> ช่วงบ่ายเนี่ย ช่วงบ่ายฮอด 6 โมงนี่ฮ้อนแฮง เฮ้ย โอ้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  ดิ้นเด้อล่ะเด้อ ดิ้นเด้อ <laughs> บ่ดิ้นปลาบ่ตีเด้ ครับผม เหยื่อมันฮ้อนแฮงหลายครับ เหยื่อบ่ค่อยดิ้นพี่น้อง <laughs> ผิดคาดคุอย่างครับมื้อนี้ <laughs> ผิดคาดคุอย่างเลย นี่ครับพี่น้อง ปลาผือ แต่ว่าหมายนี่มีปลาอยู่ดอกครับพี่น้อง มีปลาใหญ่อยู่ดอก ผมว่ามันอยู่ในนี่แหละ พี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วล่ะครับ มื้อนี้เหยื่อบ่ดีปานใด เหยื่อบ่ค่อยดิ้นครับ <laughs> อากาศร้อนหลาย เหยื่อคือจั่งเหี่ยวๆ นี่ โอ้ จักสิเป็นจั่งใดนะครับ กะผิดแผนเบิดครับ มื้อนี้ผิดแผนเบิด เบ็ดกะใส่บ่เบิดครับ เอามา 50 หลัง ได้ใส่ประมาณ ยังอยู่นี่ 10 กว่าหลัง ก็ประมาณ 30 กว่าหลัง <laughs> เพราะว่าเหยื่อเฮาส่วนใหญ่มันตาย ตายแล้ว เขาเอิ้นตายแล้ว มันบ่ตึงครับพี่น้อง มันบ่สด ก็บ่ได้ใส่เบิดเลย เสียดาย เสียดาย <laughs> เอา บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ได้ส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น ก็เหยื่อมื้อนี้สิบ่ห่าวปานใด ลองเบิ่งครับว่าหมายนี้สิเป็นใด แต่ว่าผมสิเอาเบ็ดโฟมมาจัดการมันอยู่ดอก เพราะว่าเบิ่งแล้วเบ็ดโฟมน่าสิใส่ง่ายกว่า เพราะว่ามันหกเนาะ มันหก เบ็ดคันบ่ดีปานใด เอา ผิดแผนมื้อนี้บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถามมาลุ้นกันตอนเช้า ผิดแผนสิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> ครับ ลาไปก่อนครับ กับบรรยากาศตะเว็นกำลังตกดินนะครับพี่น้อง ไปแล้ว ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า โอ้ เช้าสวยๆ เลยครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาสวย บ่มีรถมา บ่มีรถมา ส่วนสิหารถมาได้ครับพี่น้อง ผมได้จักรยานมา <laughs> ปั่นจักรยานมา โอ้ย ส่วนสิฮอดพี่น้อง มาสวยแฮงครับพี่น้อง นิ่งคู่หลังเลยเบ็ด เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งซะก่อน โอ้ เมื่อยพี่น้อง เซางับๆ บ่ถืกเดี๋ยวผมจั่งมากู้เอานะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อน โอ้ โอ้ อันนี้ถืกพี่น้อง หอยอันต้อนนี่เนี่ย ตายปะ เอ้ย ตัวไข่อยู่พี่น้อง ได้ป่นอยู่ดอก <laughs> แต้มแรกครับ โอ้โห เอาพี่น้อง ผมบ่มีปลาตีแล้ว คือยังนี่ครับ เอ้ย <laughs> ปลาคือบ่ตีล่ะ เออ นี่ก็บ่ตีครับ โอ้ นั่นก็เงียบครับ เงียบเถอะล่ะพี่น้อง โอ้ย ปลาใหญ่บ่ตีต่ำๆ เลยเนาะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ตะเว็นขึ้นละ <laughs> มาสวยแฮงครับมื้อนี้ โอ้ย มันมีรถมา ได้จักรยานอีสิงมา <laughs> ย่างมา ส่วนสิปั่นมาฮอดครับ ไกลเด้อนี่ โอ้โห หนองนี่มันสิมีหม่องเลิกหม่องตื้นนะครับ เดี๋ยวขึ้นหม่องเนิน หม่องเลิกหม่องตื้น มันมีปลาตัวใหญ่บุ่มบั่มบุ่มบั่มเนี่ยพี่น้องเอ้ย หลังนี่คือส่งดึงๆ เด้อครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง ขอเบิ่งก่อนครับพี่น้องเอ้ย คือเบาแท้ โอ้ ตาย <laughs> นี่ครับผม ตัวที่สอง เอา แต้มสองมาละ จมลง ว่ามันสิตัวใหญ่คัก <laughs> ไม้นี่มันต้องเบ็ดโฟมพี่น้องเอ้ย มันเขิน มันบ่มีแบบความเสมอกัน หม่องเลิกหม่องตื้น หม่องเนินหม่องหยังครับ อย่างนี้ครับ โอ้ ปลาตีครับ แสดงว่าปลาน้อย เหยื่อลอยขึ้นมาเทิงๆ โอ้ย ทางนี้บ่ถืกครับ <laughs> ตะเว็นขึ้นสูงแฮงๆ ครับพี่น้อง โอ้ เฮ้ย ปลาหยังล่ะพี่น้อง เห็นขาวๆ คือจังหน่อยแท้ เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเด้อ อุ้ย ปลาค่อแหม ปลาน้อย <laughs> เก็บกันครับ มันสิตัวแบบเบิ่มๆ เบิ่มๆ เลยพี่น้อง อู้ หมุนเข้ามาในป่าครับพี่น้อง หม่องนี้มันมีคันเนินอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยว จักมื้อสิหาเบ็ดโฟมมาลงครับ เบ็ดคันมันบ่ตามเลยพี่น้อง บ่ถืกครับ หลังนี้ โอ้ หลังนี่คือเป็นแนวนี้ครับ โง่อีกแล้ว โง่อีกแล้ว เบิ่งครับ มันโง่โค้งเลย มีปลาบ่ล่ะ โอ้ย ที่มาของคำว่าโง่ลงโค้งพี่น้อง โอ้โห ของดีแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ครับของคำว่าโง่ลงโค้ง ผิดคิวอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ ตัวบักใหญ่เลย เอ้ย งูพี่น้อง ไปเบิ่งกันชัดๆ เลยเนี่ย ใหญ่แฮง ว่าเป็นปลาเว้ย โอ้ย <laughs> โอ้ แสดงว่ามันกินปลาครับพี่น้อง ปลาถืกเบ็ด เพราะว่านี่มันเป็นงูแบบงูกินปลานะครับพี่น้อง พู้นนะ บ่น้อยเด้นี่ เดี๋ยวผมสิปล่อยมันครับพี่น้อง เอ้ย แขกบ่ได้รับเชิญพี่น้อง ปล่อยครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว พู้นน่ะ ใหญ่เลย ผิดคิวคู่อย่างครับมัน เออ งูหลายไปหลังนี่ ดึงเข้าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงเข้าไปอีกแล้วเนี่ย หลังนี่บ่อยู่ครับ บ่มี <laughs> บ่ไหว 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 <laughs> เงียบครับ <coughs> โอ้ <laughs> ไม้หกครับพี่น้อง ไม้นี่ หกหลายปลากะเบ็ดคันบ่เหมาะครับ เดี๋ยวเอาเบ็ดโฟมมาหยอด <laughs> ขอเฮ็ดเบ็ดใหม่ก่อนพี่น้อง หนูน้ำเป็นตะหลายไป มันจะมีหนูน้ำนะครับ เบิดแล้วครับเบ็ดพี่น้อง คือสิได้สามตัวนี่แหละ ไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานเฮาก็สามโตนะครับ มาสวย ปลาหลุดเบิดก็บ่จัก <laughs> โอ้ย มันบ่หลุดหรอกครับพี่น้อง หมายมันหก ใส่ยาก ใส่ยากก็ผิดคิวมานำตัวหนึ่ง บักใหญ่เลยพี่น้อง ก็ตั้งใจไปใส่ห้วยป่าไผ่ บ่ได้ใส่ครับ มาหนองนี่ หนองนี่มันเบ็ดคันมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดครับ ต้องเบ็ดโฟม เดี๋ยวผมเฮ็ดเบ็ดก่อน ตอนนี้ยังเฮ็ดทันได้แล้วอยู่ครับ เฮ็ดใหม่เบ็ดเบิดคมแล้ว เดี๋ยวจั่งมาใส่ให้เบิ่งครับ ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับ แนวที่เฮาขี่มาปั่นแฮงก็บ่ได้ โซ่สิหลุด <laughs> จั่งก็ ขาจั่งก็บ่มี ต้องล้มไว้ครับ ปลาได้สามตัว ผมก็สิเอาไปให้เจ้าของรถเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง เอารถเพิ่นมา <laughs> โอ้ย มื้อนี้แหม ผิดเป้าตั้งแต่ว่าสิไปใส่ห้วยป่าไผ่เนาะครับพี่น้อง ได้มาใส่หม่องนี่ อย่างใดหนองนี่ผมก็บ่ยอมดอกครับพี่น้อง ผมว่าปลามันมีอยู่ เดี๋ยวก็อาจสิเอาเบ็ดโฟมนั่นแหละ อย่างที่เฮาบอก เดี๋ยวขอให้เฮ็ดเบ็ดให้มันแล้วก่อน ยักเบ็ดใหม่ก่อน <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปนะครับ คลิปต่อไปสิแม่นหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ